อ่าเมื่อวานก็เปิดเปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการกับผลงานล่าสุด
ใช
บทบาทใหม่ล่าสุดของเรา
่ ใช่ค่ะ ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทค่ะ ก็เป็นการปล่อยนิยายที่ทำขึ้นโดย พี่ใหม่พี่เต๋อค่ะ ก็เป็นนิยายชื่อว่า
ใช่
ClaireBell
เป็นไงบ้างกว่าจะคลอดกว่าจะคลอดชิ้นนี้ออกมาได้
มันเริ่มตั้งแต่วันที่เราคิดพล็อตกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันก็มาไกลกันมากๆค่ะ ก็ step ต่อไปก็คิดว่าตัวนิยายตัวเนี้ยอยากจะให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เห็นหน้าพี่แคร์พี่เบล เห็นเป็นซีรีส์อะค่ะ
เออแล้วเป็นไงบ้างพอพอแฟนๆได้เห็นจากจากภาพเนาะภาพสเก็ตเรื่องราวมันเกิดขึ้นในคุกเนาะ
ใช่ เรื่องราวคือมัน
เออ
very intense มากๆ หมายถึงว่าใหม่อยากให้
เออ
ให้รู้สึกว่าในที่ที่มันมีแต่ความทุกข์หรือในที่ที่มันมีแต่ความสิ้นหวังอะ
เออ
มันมีสิ่งหนึ่งที่มัน มันลิบหลี่มากๆแต่ว่ามันก็มีอยู่ตรงนั้นก็คือความรักอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเล่าเรื่องตรงนั้นออกมา ใช่แล้วก็พอมันเป็นคุกหญิงด้วยมันก็เลยแบบ มันก็เลยค่อนข้างตอบโจทย์ในสิ่งที่ใหม่อยากทำก็คือเรื่องของ girl love
เออ
ใช่
เห็น teaser แฟนๆเขาคาดหวังมากเลยพี่ใหม่กับละครเรื่องนี้ พอ teaser ออกไปแม่หยัว
เรื่องไหนคะ อ๋อ
ไปไม่หัวแล้วเหรอ
หนูเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหม
เอา
อะไร
เอานิยายก่อนเนาะ
หรอ
เรื่องเรา
ได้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 
อ่านิยายก่อนนิยายก่อน
เรื่องมันละเอียดอ่อนอ่ะเพราะต้องคุยถึงเรื่องคนข้างในอะไรอย่างเงี้ยเราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ใช่ใช่ ก็สำหรับใหม่เองนะคะเอ่อตัวของนิยายของใหม่อะค่ะ คือมันจะมีโลกของมันเองเช่นเราจะเห็นเรื่องของในคุกในคุกเนี่ยจะไม่ได้เป็นคุกไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะมันจะมีการแบบว่า
อ่า
เช่นชุด costume หรือว่าคนที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งระบบบางอย่างเนี้ยเราก็จะเป็นมันจะอิงมาจากหลาย ๆ ที่มันจะไม่ใช่ที่ประเทศไทยค่ะ
อ๋อ ก็คือเราพยายามไปเก็บ research หลายๆที่ถูกไหม
ด้วยด้วยค่ะด้วยแล้วก็อยากจะทำให้เหมือนเรา create create คุกในโลกของเราเอง
อืมอืม
เราก็เลยเห็นว่าเสื้อมันจะเป็นอีกแบบสีก็จะเป็นอีกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่
แต่ว่าพล็อต
ใหม่ก็จะดราม่าที่จะตามมาด้วยใช่ไหมแบบว่าละเอียดอ่อนอะไรต่างๆที่แบบไปแตะอะไร
ก็จริงๆก็ไม่อยาก fantasize ให้แบบคนรู้สึกว่าคุกเป็นที่ที่แบบมันดีแน่ๆต้องเข้าไปกันแน่ๆอะไรเงี้ยคือไม่ใช่อ่ะเพราะในเรื่องต้องซื้ออ่านดูค่ะจะรู้ว่ามันมีอะไรในนั้นหลายอย่างมากๆ
เออ
แล้วก็ผลสุดท้ายจุดจบของทั้งตัวละครมันจะเป็นยังไง
เออ
อันนี้คือใหม่
ซึ่ง มันนานเนาะกว่าจะเป็นพัฒนามาเป็นเป็นเล่มจบสมบูรณ์แบบได้
ใช่ค่ะ คือมันมันพร้อมที่จะทำซีรีส์เพราะใหม่กับพี่เต๋อเขียนกันเป็นซีรีส์แปดตอนไปแล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงซีรีส์แอบแวะมาทำเป็นนิยายก่อน
อืม อ่า อ่า
โดยคนที่เขียนให้คือพี่ยะหยดฝนกลิ่นสนิมค่ะก็ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยที่แบบรับงานนี้
อ่า
แล้วก็มาบรรยายให้จากที่เป็นซีรีส์อะค่ะ จนมาเป็นนิยาย วิธีการเล่ามันต่างกันมาก
แสดงว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเป็นซีรีส์แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่หวังว่าจะเป็นซีรีส์ไม่อยากให้มันเป็นซีรีส์แล้วใหม่ก็หวังว่า ตอนแรกทำให้ตัวเองเล่น แต่ตอนนี้ให้เด็กใหม่เล่นแล้วค่ะ
ถ่าย
ไม่เราแชร์เราแชร์กับพี่เต๋อยังไง เพราะเขาเขาก็เป็นแบบเออมือโปรแบบเออ
เพราะมันต้องสองสองคนช่วยกันเขียนช่วยกันทำ
ใหม่ก็ต้องให้เกียรติพี่เต๋อ
เออ
เออ
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนบทหนูเป็นเหมือนลูกศิษย์คอยถามพี่เต๋อว่า
อ่า
เขียนบทมันเขียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือหนูเป็นนักเรียนเลย
เออ เออก็คือตัดตัดบทบาท
แต่ไม่มีไม่มีตีกันเนาะ
ยัง ใช้คำว่ายัง
<laughs> ยังไม่ติด
ยัง ยังไม่ตีแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วหนูก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ
ไม่
โอ้โห
คะ
ตอนช่วงที่ช่วงที่เรียนเรา ช่วงที่เรียนเราเก็บเกี่ยวอะไรจากเขาได้บ้าง
เยอะมากเลยค่ะทำให้ใหม่แบบ ได้รู้เบื้องหลังของการทำงาน แบบคนเขียนบทจริงๆซึ่งแบบโหประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าพอเราทำอย่างเงี้ยเรากลายเป็นว่าคนเรากลายเป็นให้เกียรติคนเบื้องหลังมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะแต่แต่ก่อนเราก็เป็นแค่นักแสดงไปกองทำงานอะไรเงี้ยตอนนี้เรากลายเป็นว่าเรามอง
เออ
แล้วเราก็เปิดรับรู้ว่าแบบแต่ละคนทำงานหนักกันยังไงแล้วว่าแต่ละคนมีมันเลยเคารพใหม่เลยมีความเคารพบทมากขึ้นเพราะใหม่รู้ว่ามันมาจากคนมันเป็นการทำงานมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเคารพคนเขียนบทมากๆ
เออ ได้มีโอ
เคารพแฟนมากๆเลย
โอ้ย
โอ้ย
เราพี่เต๋อมากขึ้นกว่าเดิมเข้าใจความยากลำบาก
ฮะ เข้าใจว่าเขาทำงานหนัก
โอ
เอ้ อ
ย
คือต่อไปพี่เต๋อจะดื้อกับใหม่ยังไงก็ได้แล้ว
ไม่ได้
อ้าว
อ้าว
ก็คือยังไม่ได้อยู่ดี
อ้าว
ก็หนูก็จะเขียนบทด้วยไงตอนเนี้ย
อ่าเราแยกอาชีพของเราแล้วอะ
อ๋อ
หนูเขียนบทแล้วหนูแสดงแล้วตอนนี้พี่เต๋อไม่ได้แล้วเท่าเทียม
เอา <laughs> แล้ว
แต่ก็การการเป็นดาราสาวมากความสามารถไปแล้วคะ
อยากค่ะ
เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมเราก็
เออ
อยากมากเลย รอคนเรียกอย่างเดียวตอนนี้
อ่ะแล้วโปรเจกต์เนี้ยมีโอกาสได้ไปแบบทาบทามผู้ใหญ่ช่อง ไว้บ้างหรือยังสำหรับการโปรเจกต์
ก็
โอ้โห
มีแล้วนะคะ
โอเคไม่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทำอะไร
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ทำอะไรอ่ะ
เอา
เปล่าก็แผ่นดินมันทรุดลงไป
เอาเอา
<laughs>
เอาเอาอีกอีกข้างไหมลูก
ไม่มีอะไรค่ะไม่หนูรู้สึกว่ามันน่าจะนาน
อ๋อโอเค
อ๋อ
ใช่ค่ะอ่ะต่ออะไรนะคะ
เออมีโอกาสกลับไปไปเกริ่นโปรเจกต์นี้กับทางผู้ใหญ่ช่องใดๆอะไร
ภาพค่ะ
มีค่ะมีก็แอบขอแบบหลายแอปอยู่แล้วก็ขอ
หรือยัง
คือเราอะก็ทำงานกับช่องวันเยอะ
อ่า
อ่าอ่า
อ่าบอกไปเลยพี่ป้อน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มา
พี่ป้อนไม่อยู่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 บอกบอกไปบอกไปเออบอกไป
ส่งให้ส่งให้
ส่งให้อะไรคะ
บอกไป
ส่งให้ส่งให้
เอาบอกพี่พลนิดนึง
ก็ เวลาออนอย่างเงี้ยก็ราคาอาจจะไม่แพง
เออ
เออ
พี่ป้อนขา
อ่า
เอออ่ะเอ่ยเอ่ยครบค่ะ
เดี๋ยวหนูเข้าไปเสนอค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูรู้ราคามาคร่าวๆหนูก็เลยแบบอยากรู้ว่ามีส่วนลดสำหรับ
เออ
นักแสดงให้แม่หยัวไหมคะ
เออใช้
เออ
ดิวแล้วหนึ่งดิวแล้วหนึ่งมีส่วนลดราคาให้แม่หยัวไหม
สิทธิ์แม่หยัวแล้ว ใช้สิทธิ์แม่หยัวแล้ว
เออ
คะ
แปลว่าจริงๆใหม่ก็มองตลาดของการที่แบบว่า
แล้ว
reach แบบให้มันกว้างขึ้นไม่ได้อยู่แค่ว่าเอ้ยจะทำแค่เป็นในลงในแอปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ที่จริงก็มีพูดคุยในแอปด้วยนะคะแต่หลักๆก็คงจะเป็นใหม่ที่เป็นคนลงทุนเพราะว่าด้วยโมเดล
อืม
business อะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะเป็นคนที่แบบได้ explore แล้วก็ได้ได้เป็นเป็นคนได้เป็นเป็นสิทธิ์ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวดูว่าส่วนแบ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เออ มีหน้ามีหน้านักแสดงลอยมาบ้างหรือยังคะ
cast ใหม่หมดเลยค่ะ
โอ้อยากได้ใหม่สดสดเลยเหรอ
ใช่ค่ะอยากได้เป็นนักแสดงน้องใหม่ หน้าใหม่ๆอะไรเงี้ยอยากอยากอยากปั้นใหม่หมดเลยอยากอยากทำเคมีที่มัน
อ๋อ
เป็นมันเป็นเคมีแบบ ที่แรงๆหน่อยเคมีดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
ความเป็นใหม่ดาวิกาคุณก็คาดหวังรอแล้วไง
ว่าให้หนูเล่น
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออต้อง
อ๋อ
เออเออ
ปังอย่างนี้ไง
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
เออ
ไม่กดดันเลยค่ะทำเหมือนเราก็พอมันเป็นอันแรกเราก็ทำอย่างตั้งใจใช่ไหมคะตั้งใจมากๆแล้วก็เหมือนเรียนรู้ต้องมีเรื่องที่เราลองผิดลองถูกเยอะเลยค่ะเพราะว่า ไม่ได้มีใครมาไกด์เราแบบจริงๆจังๆเนี่ยเราทำกันเองดังนั้นมันก็มีบ้างที่แบบว่าหลุดๆไปบ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นบทเรียนค่ะแต่ก็ขอไม่ให้มีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ย
แต่ตลาด เออแต่ตลาดนี้ตอนนี้คือมันแบบมันเยอะเออมันชุกชุม
ชุ่มนะเออแข่งขันกันสูง
ดีค่ะเดี๋ยวเราส่ง ClaireBell เข้าไปด้วยค่ะ
โอ
อ่า
้เออ
แต่ว่าแต่ว่าอนาคตเนี่ย My Media ก็ไม่ได้ว่าจะหยุดอยู่แค่ทำแค่ช่องนี้อันเดียวนะคะอนาคตก็อาจจะ produce ให้ตัวเองเล่นอาจจะเขียนบทให้ตัวเองเล่นอะไรก็ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
มีเวลาเหรือไม่
ดาวิล่าสุด บอกว่าพี่เต๋อขอแต่งงาน
โอ้
แหวนน่ะ
แหวนดู insert แหวนด้วยทุกคน
อ่า
ไหนแหวนเอามาหรือเปล่า
ไหนไหนแหวนนะไหนแหวนนะ
แหวนเท่านี้
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเป็นข่าว
เฮ้ย
เล่าหน่อย
มาจริงหรือเปล่าอันเนี้ย
นี่แหวนเท่านี้อันนี้ข้างซ้ายข้างขวาโอเคไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
จริงหรือเปล่าอันเนี้ย
เล่าหน่อย moment อะไรอะไร
จริงอันนี้แฟนคลับเด็กในค่ายน้องๆในค่ายเขาเอามามั่น
อ๋อ
เอามาเหมือนแบบแกล้งๆน้องในค่ายค่ะหนูก็เลยบอกว่าถ้าจะขอลูกก็ต้องมาคุยกับแม่ก่อน
โอ
อ่
ก็เลยบ
้
า
อกว่าก็เลยอันเนี้ยก็เลยก็ส่งไปให้พ่อเขาดูว่าเนี่ยพ่อโอเคไหมมีคนมาขอลูกในค่ายเราอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ย ว่าเอาแหวนเท่านี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออแต่ยัง
หรือว่าหรือว่าเต๋อซ้อม
ซ้อมไหมซ้อมไหม
ซ้อมขอหรือเปล่า
พ่อกับแม่ต้องก่อนแหละเออ
ซ้อมขอหรือเปล่า
พ่อกับแม่ต้อง approve นะเนี่ยเนี่ยไม่ใช่เป็นแฟนคลับมาขอลูกได้ง่ายๆนะคะต้องมาขอแม่ก่อน
เออ เออ
นะ
อ้าวแต่พ่อกับแม่ต้องแต่งงานก่อนนะอุ้ยน้องใหม่หัน
อ๋อพ่อกับแม่ต้องแต่งงานกันก่อนโอเคค่ะยังไม่แต่งค่ะยังไม่แต่งเลยค่ะเป็นไม่ได้
โอ้ย
จ๋า โหมันมีจริงเหรอคะในชีวิตมีจริงเหรอคะใหญ่ไปใหญ่ไปเราก็พอมีพอกินค่ะเดี๋ยวนี้ธุรธุรกิจหรือเศรษฐกิจมันย่ำแย่ค่ะก็เล็กๆน้อยๆก็โอเคแล้วค่ะ
แต่ไอ้ไอ้ที่เราใส่อยู่มันไม่เล็กน้อยไงก็กลัว
มันไม่มีเลยเห็นไหมคะ
เอ้ย
เออ
อะไรวะเดี๋ยว
เอ้า มันหายไปไหน
มันหายไปไหนมันหายไปไหน
แม่คุณ
เออ
เออ
เนี่ยพี่เต๋อพี่เต๋อเขากดดันแล้วเพราะว่าเราใส่อยู่ใหญ่ขนาดนี้
เล่นมุก เล่นมุกเล่นมุก ทำไมข้างหน้าดูดูแบบเอื่อมๆหนูไม่ได้
สรุปขอแล้วเหรอคะ
ยังไม่ขอเลยค่ะซื้อเอง
กลัวกลัวพี่เต๋
เออ
เออ
อกดดันไหมว่าที่เราใส่เองอ่ะไปขนาดนี้อ่ะ
มันยังขนาดนี้อ่ะ
เออ
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะโอ้ยนิดๆก็แต่งแล้ว
เออ
ว้าพูดแล้วนะ
เอาสิเออ
digital footprint <laughs> พูดออกไปแล้วนะ
โอเคโอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะเราเราไม่มีให้แก้ตัวแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนไม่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 พี่อย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่งไป พี่จะหยุดการสัมภาษณ์แค่นี้ไม่ได้
จะแก้ตัวยังไงอ่ะ
แก้ตัวคือยังค่ะยังยังยังไม่พร้อมค่ะตัวหนูเองยังไม่พร้อมค่ะ
เออ เออ เออ
อย่าเพิ่งไปค่ะถามต่อค่ะ
โอเคโอเค
อีกอีกสักกี่ปีอีกสักกี่ปี
เรียบร้อยแล้วใหม่ขอบคุณค่ะ